สวัสดีครับ นี่เจอกับรายการ การ์ตูนฮอต เกมฮอต
CM Gamer เว้ย
นี่ขอฟังเสียงคุณไนท์หน่อยครับ แนะนำตัวหนะครับ บักไนท์ครับ
บักไหน
ยินดีพบกับ
รายการ
CM Gamer
ไหนวะ ไอ้ไนท์
ไอ้ไนท์มันจะโดนเก็บ headshot
ไอ้เหี้ย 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 ไอ้เหี้ย
โอ้ไนท์โดนไปแล้ว คุณไนท์ตายไปแล้วนะฮะ
ตายไปแล้วหนึ่งรอบครับ
สวรรคตแล้วฮะ
สวรรคตดิ
คุณบักคูไหน
ยังจับมือ
ไอ้ไนท์หาย
ในห้อง
บักไนท์หาย บักไนท์หายไปไหน
ห้ามบอก ห้ามบอก
ยิง ยิง
ขนาดเย็นหนึ่งไม่ยิง
ไทย เฮ้ย พูดไทยดิ พูดไทยดิ ไอ้เหี้ยบักไนท์
พูดดีๆหน่อย เดี๋ยวเจอดีๆ
มาดิ ไอ้เหี้ย
เจอนัก
ไอ้
ขี้หมาบอก
ไอ้นายอยู่ไหนวะ โดคิง โดคิง มันอยู่ไหนวะ โดคิง โดคิง มันอยู่ไหนวะ โดคิง
ตก ตก
โอ๊ย จะตาย ไอ้เหี้ย
โอ๊ย เจ็บจุงเบยจุงเบย
ไอ้เหี้ย จะตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย รำคาญได้เลย บักภูมินี่นะ
บักไนท์ แต่เหลือสามยังฆ่าได้อยู่นะครับ
บักภูมิ
บักไนท์เอ้ย บักไนท์ บักไนท์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บักไนท์เอ้ย บักไนท์ บักไนท์หำหน่อย บักไนท์หำหน่อย
นั่นไง
นั่นไง นั่นไง นั่นไง บักไนท์หำหน่อย
บักภูมิ บักภูมิ บักภูมิ
บักไนท์ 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 ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ฟัด ติช ติช เฮ็ดห่อ บักไนท์เอ้ย ตอนนี้เราเลือดเหลือ 63 ครับ จะฆ่าบักไนท์ได้หรือไม่
ไอ้โจถามอะ
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เออ
ดูตัวแดงน่ะ
ฮะ
ดูทรงแดงน่ะ
หมดแล้ว
คือบอกตัวไหนอ่ะ
เติม150ได้
เดี๋ยวนี้มันจะได้เหรอ
มาได้แล้ว
ซื้อของเลยจ้ะ
ไอ้นายอยู่ไหน บักไนบักไนอยู่ไหน
ไปไหนพอหน้าจอ
บักไนอยู่ไหน เลือกมึงเถอะ บักไน ไอ้
เฮ้ยนิดเดียวยังตายว่ะ
ข้ามเดียว
ชอ แตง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  บักไน
เอ้ย
วิชาฟังตัว เอื้อ เออเอื้อ
เก็บกากภูมิโชว์ดวน
แต่เว้ยนายมาลักคอ
เออ
โอ้ย ไม่ไหนวะปืน
ซุ่มหาทิ้ง
เฮ้ย อย่าเสือกดิ ไอ้เฟน
เฮ้ยน้องมาดิว
ต้องเล่นกับเขาแล้ว ไป
ออกเลย
ไหนเสียงดังอย่างนี้
บักเฟนมึงอย่าเสือกดิ
ยิงรับปากเลย ไม่เล่นรับปากอย่างไร
บักเฟนเอ้ย
ละอ่อนตายปากเนี่ย
บักเฟนอย่าเสือก
เสือก
เอ้ย มาดิไอ้บักไน
ยิงอยู่นิ่งๆเลยควาย
บักไนมันอยู่ไหน ไอ้เออ
ยิงเทิมอยู่
เออฮือ
ภูมิบอกว่าพี่ภูมิอ่อยให้อย่างนี้ว่ะ
ใช่พี่ภูมิอ่อยให้
ไปซับไว้น้ำเหรอ
บักคำหน่อยมีไหม
วิเอเลี่ยน
อ่ะ เอ้ยเออ มีไหนวะ นั่นไง
มันก็เฮ็ดฮอตซักเตือตอนที่เล่นนี่นะ
ยาสีแดงนี่เลยนะ
วิชาพังตัว
โบไหนไหนแอบดูอ่ะ นี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
มาบ้านภูมินี่เรือบ้าน
ไอ้เอาไปกิน
มันเห็น
ตาม
มันเห็น
ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์
มันเห็นกู
อย่าบ่เกี่ยว
ภูมิบินหน้าจอ
มันเห็น
เออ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 
ผู้ดีหันมาดูแล้ว
โอ้ดี หน้าจอนี่เรา
พอมันเกินแล้วมันก็จะหล่นเข้ามา
ไอ้เชี่ย
ได้
เฮ้ยมึงอย่าพอหน้าจอดิ
แม่น
มึงเก่งจริงไหม
ขวานไม่เกี่ยวกับอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะ
ยิงอากาพอหน้าจอ
กูเดินตัวอ่ะ
มีแต่รองเท้าขวาน
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ในบ้าน
เอ้ยปืนกูหาย
อยู่ในบ้าน
ปืนทิ้งแล้ว
กูเก็บปืนไม่ได้อ้า
ปืนหาย
ไอ้สัตว์บักไน
จองกี่วัน ตัวซื่อไปเลย12
17
บักไนไอ้เชี่ยบักไนไอ้เชี่ยบักไนไอ้เชี่ย
ผ่าน
มีหัวใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้วะ
โบหูดีหันมาเห็นรอบแล้ว
ไอ้เชี่ยกูจะตายกูจะตาย
มันจะติดที่บ้านอยู่แล้วล่ะ
โปมอไม่ใหญ่มันเป็นโปมอเขาฮ้องว่าโปหูดี
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เออ เออจะถามว่า
ยังเลยอ่ะ
มันมาหาคิงแล้วนี่อ่ะมาลักดู
วันนี้ที่มีจ้างไหม
หันมารอบแล้ว
ไอ้เชี่ยเกียนไอ้เชี่ยเกียน
ภูมิมันหันมารอบแล้ว
เชี่ยเกียนเกียน
บินบินบิน บินออก
ของยา
ไอ้เกียนมาแล้วเอา
ก้มลงกับพอ
มันลงมาแล้ว
ไปกิน
พวกคุณได้อร่อยหรือเปล่าผมไปเอาก้อนบ้านนี่แหละ
ไอ้เกียนเอ้ย
วาย จังเลย
ไอ้เกียนไหม
อยู่ในห้องตังลูก
โอ้ยไม่เคยชอบบอก
อ่ะลากกิ่งห้ามหันมาฮะถึงฮาจะบอก
วาย
ไหนวะ
นั่นแน่
แต่มันหันมาภูมิต่ำตังลุ่มมาตังลุ่มก็ตังบน เต่าที่หาหูซื้อ
อีกทีอีกทีอีกที
บน
ไม่มันดี
อ๋อรู้แล้ว ไอ้เชี่ยทันเราหรือเปล่าวะ
ปวดฐานคิง ปวดฐานคิง
พิม
เนี่ยฐานมัน
กูดูตรงนู้นกูดูฐานมัน
หัวสี คิงบิไปสิ
อยู่คันไดลงตังลุ่มต่างหาก
เออไป เออเดินเข้าไปฐานมันไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ลงลุ่มเนี่ยมันอยู่ตังลงลุ่มเนี่ย
ฐานบาห้า ฐานบาห้าไหนฐานคิงอยู่หน้าปุ่น
ไหนนี่ค่ะไอ้นั่น
นะ เนี่ยมันอยู่ตังลงเนี่ยหน้าลงเนี่ย
เข้าบ้าน
นั่นไง
มันไง
เฮ็ดกับเฮดช็อต
โอ้ดีแหมแล้วไอ้นาย
ดูดิบอกกูหน่อยดิไอเฟนบักเฟนเลย
เอาอะ
เอาเลย บอกดิ
โอ้โห อะแล้วกิ่งห้ามหันมาพอในบ้าน
บอกดิ
ไม่ครับ
ในบ้าน
ตั้งใจว่า
ไอ้
ตู
ไอ้
ตู
ไอ้อ้าตาย
ตู มันหันมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ผมรู้สึกว่า
หันไปหายัง
โอ้ทำไม
มึงตายแน่ไอ้น้อย
หันมาแต่กี้มันหันมา
มีเสื้อชาปี้นี่อร่อย
อยู่ไหนนะ
สั่ง
เอาไปกิน
นี่แหละ
ตาย
อยากเล่นมีดอ่ะ
ไม่เอาเว้ยกูไม่เล่นให้มึงหรอก
เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีด
มาช่วยมาช่วย
มาดิมีดมาดิ
มาทันเปล่าเลย
ห้ามใช้ปืนนะ
ทั้งหมด
มาดิ
เอาตายหมดแล้วเหรอ
มาขายหน้านี่ก่ะ
มึงดู
มาแหละ
โจกปืนมันยอก เฮ้ย ไอ้ภูมิอ่ะ เออลืมบอกไปว่าปืนนี่มันมีมีดเนาะ
มาไหน มีดกันเถอะ
แรงละอ่อน
มามีดกันเถอะ
ละอ่อนจะกว่านี้นะ เนี่ย
นี่ไง
ปืนนี่มันขี้ขวาได้พอมันเป็นมีด
นี่เหรอ ไอ
ตั้งหน้ามึงจ้ะ เออตั้งหน้าก็ตั้งหน้า
เออ
เป็นได้ไงเขาขี้ขวา บู บอกเดียวอะเละ
มาดิบักไน
มันหาพอในคลิปเขาลอยเลยนะบะ
เดือดร้อน
ไอ้บูห้ามยิงกู
เอ้ย เออ
อยู่ไก่เงา มันมีอะไรยังไง
เฮ้ยชอ
เดินบาดาล
เฮ้ยเออ
แฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์
อ่ะ
รอนริมนา
น้ำเบอร์กว่าคอน
กว่าคอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลิสกิว ลิสกิวอีก
เอ้ยเออ
แบก
ทุย
แหวบ
สเกล
แหวบ
นี่คือสเกล
เอ้ย
กว่าแคบ
เอ้ย
ถึงกับบ้า
เอ้ย
ไอ้ฟูก่อนตะเกียบ
สามศพสามศพสามศพ สามศพสามศพ
ขอใจมาที่เดิม
สามศพ สามศพ
เดี๋ยวก็
ไอ้ ยาหาลูกซองม่วนหอ
อยากเจอ
ที่เดิมไม่ฟูไปหานะ แพ้ฟูมี ที่เดิมนะ หนึ่งนัดผักฮะ เฮ้ย
เออ
มามีดเลย
ตายเลยครับตายเลย
มีดเลย
จบแค่นี้